พระมีสองประเภท พระประเภทเป็นพระนักเรียน กับพระที่เป็นครูบาอาจารย์ พระประเภทนักเรียนก็ท่านก็ยังไม่รู้อะไร ก็แต่เดิมพระก็คือคนน่ะ ไอ้นิสัยของท่านก็มีทั้งดีและไม่ดี ติดตัวไป ตั้งแต่ยังเป็นคนนั่นแหละ ที่มาบวชก็เพื่อจะมาแก้นิสัยของตัวเอง เพียงแต่ท่านคิดจะแก้นี่ก็ดีแล้ว ก็อย่างน้อยที่สุดท่านก็พยายามที่จะแก้นิสัย แล้วพยายามปลีกเวลามา แต่เมื่อปลีกตัวมาเป็นนักเรียนแก้นิสัย ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จะได้เท่าไหร่ฉันก็จะไปรู้เหรอ เพียงแค่นี้ ก็ถือว่าเป็นบุญของเราแล้ว ที่ได้เจออะไร เจอที่ผู้ที่คิดว่าจะต้องปลีกตัวเอามาแก้นิสัยตัวเอง ถ้าคิดอย่างนี้นะ สบายใจไปตั้งเยอะแล้ว มาบวชแล้วแก้ได้แค่ไหนยังไงก็ดูกันไป ถ้าท่านไม่ไหวก็สึก ก็จบมันแค่นั้น ก็เห็นท่านบวชมานาน ท่านน่าจะแก้ไขตัวเองได้เยอะแล้วนะ ก็ไม่แน่ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันละพื้นเดิมท่านมาขนาดไหน แล้วถ้าผิดพลาดชนิดที่พุทธองค์ก็บอกอย่างนี้ยังแก้ได้อยู่ ผิดพลาดแล้ว ยังไม่ยอมแพ้ เพราะพุทธองค์ยังให้โอกาสก็อยู่ก็เอาสิ ยังไม่มีเชื้อเลวอะไรเกินไป พุทธองค์ก็ให้โอกาส นักกีฬานี่อยู่ข้างท้ายนะ แต่ก็ยังวิ่งอยู่ต่อนะ นี่พวกหนึ่ง ส่วนนี้พวกหนึ่ง ประเภทครูบาอาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์แล้วก็มีสองประเภท ประเภทหมดกิเลสแล้วเป็นพระอรหันต์ อย่างนั้นเป็นมาตรฐานดีเยี่ยมเลย อีกประเภทหนึ่งท่านก็ยังฝึกตัวอยู่เหมือนกัน แต่ว่ารู้มากหน่อย มีประสบการณ์ในการแก้ไขตัวเองมากหน่อย แต่ก็ยังไม่หมดกิเลส ท่านก็มีประสบการณ์มากหน่อย แล้วท่านแก้อะไรไปได้แล้ว ท่านก็เอามาสอนคนอื่น แต่ไอ้สิ่งที่ท่านยังแก้ไม่ได้ มันก็ยังมีอีกก็ต้องรับรู้ตรงนี้ไปด้วย แต่ต่อมาท่านอย่าผิดพลาดอะไรก็ ผิดพลาดก็ สึกมาสิ ถ้าโดยพระวินัย พุทธองค์บอกว่าอย่างนี้ไม่ไหวแล้วล่ะ อยากกลับมาบวชอีกพระองค์ไม่รับแล้ว เพราะว่าอะไรล่ะ ความสังเกตความรอบคอบของสติปัญญาไม่พอ ไปพักก่อนเถอะ ไปทำมาหากินแบบทางโลกก่อน อ้าว ก็ไม่ว่ากันนี่ แต่อย่างน้อยก็เคยได้สู้มาแล้ว เป็นนักกีฬาที่สู้มาแล้ว แพ้จะไปว่าอะไร บางคนก็ เอ้า แพ้งวดนี้แต่ไม่หนักหนาสาหัสนัก สึก งวดหน้าเดี๋ยวมีโอกาสจะมาบวชต่อ ก็ไม่ว่ากันนี่เขายังจะสู้ แต่ว่า แพ้ขนาดนี้ ทำผิดพลาดขนาดนี้แสดงว่ามันไม่ไหวแล้วล่ะไม่ไหวแล้วก็ไม่ต้องมาบวชอีก ไปทำมาหากิน ลุยโลกต่อไปก่อนก็ไม่มีใครว่าใครมันมองแค่นี้มันก็จบโอ้โหบวชขนาดนี้ แล้วทำไมอย่างนี้อีกล่ะ ก็บอกแล้วฉันก็ไม่ได้บอกไม่เคยคุยแล้วว่าฉันหมดกิเลสแล้วฉันก็พยายามช่วยตัวเองและช่วยใครได้ตามที่ฉันช่วยได้ก็ช่วยมันได้แค่นี้จะเอาอะไรกันอีกล่ะไปวิจารณ์อย่างนั้นอย่างนี้อย่างง้นอีกหน่อยต้องเอาฆราวาสมาควบคุมสงฆ์ขนาดบวชเป็นพระแล้วยังไม่วายพลาดคุณน่ะศีลห้ายังถือไม่ค่อยได้แล้วมาควบคุมสงฆ์คิดให้ดี คิดให้เยอะแค่คุณอยู่ในบ้านของคุณนะกับสามีกับภรรยาคุณนะคุณยังกระทบกันอยู่หรือเปล่า คุณก็ยังกระทบกันอยู่กระทบกับลูกกับหลานกับเพื่อนบ้านก็กระทบอยู่อย่ามาคิดคุมสงฆ์เลยนะเพราะศีลห้าคุณก็ยังไม่ได้เลย แล้วส่วนสงฆ์จะผิดพลาดเลยเดี๋ยวก็ปล่อยให้สงฆ์จัดการกันไปเถอะถ้าอย่างนี้ จะรอดตัว อย่างนี้จะง่ายกว่าพิจารณาให้ดี